ราคามะนาวในตลาดพุ่งสูงขึ้นนะคะ ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ต้องใช้มะนาวประกอบอาหาร โดยเฉพาะแม่ค้าที่ขายส้มตำหลังจากที่มีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
จากการที่ราคามะนาวแพงขึ้นในท้องตลาดได้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการขายอาหารเดือดร้อนหลังต้นทุนสูงขึ้นวันนี้ทีมข่าว CTV ได้เดินทางลงพื้นที่สำรวจตลาดโบลิ่งอำเภอเมืองจันทบุรี โดยเข้าไปที่ร้านค้าขายส่งจำนวนหลายร้านพบว่าราคามะนาวขนาดไซส์ต่างๆมีราคาที่สูงขึ้นกว่าช่วงเดือนก่อนโดยแม่ค้าให้เหตุผลว่าการที่ต้องขายมะนาวแพงขึ้นสืบเนื่องมาจากสภาพอากาศที่ร้อนและแล้งทำให้มะนาวไทยไม่มีขายในท้องตลาดและขณะนี้ก็เหลือแต่เพียงมะนาวจากต่างประเทศเท่านั้นอย่างมะนาวของกัมพูชาหรือมะนาวจากเวียดนาม ซึ่งทั้งหมดนี้มีราคาถูกกว่าของประเทศไทยแต่คุณภาพนั้นอาจจะไม่เทียบเท่ากับของไทยได้
มันก็ขึ้นจากเดิมมาเท่าตัวถึงเท่าตัวกว่าค่ะ แพง
และอย่างลูกที่ขายสามบาทนี่แต่ก่อนมันอยู่เท่าไหร่ประมาณราคา
ประมาณบาทหนึ่งหรือไม่ก็ห้าสิบตังค์
นี่มันขึ้นมา
ประมาณนี้ ค่ะ
กี่เท่าแล้วเนี่ย
เท่าเท่าหนึ่งเท่าตัวเท่ากว่าเลยอะ
ตอนนี้มะนาวที่ร้านนี่เราขายมะนาวของอะไรบ้างครับ
ของเวียดนามแล้วก็ของเพชรแล้วก็ของบ้าน
แล้วมัน ต่างไงของไทยครับ
ของไทยน้ำมันหอมน้ำมันดีฝ่า ของเวียดนามน้ำมันน้อย น้ำไม่ค่อยดี
แล้วตอนนี้มีมะนาวไทยขายบ้างไหม
น้ำไทยมีแต่มันหมดไปแล้ว
มะนาวไทยที่ขายประมาณลูกเท่าไหร่ครับ
น้ำไทยกับน้ำเพชรบุรีนะ
ราคาลูกเท่า
ก็ขายลูกสิบบาท แปดบาทเนี่ยมันมี
และเนื่องจากราคามะนาวที่สูงขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้จึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าขายอาหารโดยเฉพาะแม่ค้าร้านส้มตำส่วนใหญ่จะมีการลดต้นทุนโดยการใช้มะนาวลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และไปเพิ่มความเปรี้ยวโดยการใช้มะขามเปียกแทน ทั้งนี้เป็นเพราะราคามะนาวที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่อยากลดปริมาณอาหารลงและต้องการให้อาหารมีคุณภาพเท่าเดิมจึงจำเป็นต้องรักษามาตรฐานไว้อย่างเก่า ซึ่งทุกอย่างก็เพื่อลูกค้านั่นเองป้าครับปกติแล้วเนี่ยมะนาวหนึ่งลูกเนี่ยเราสามารถตำได้ประมาณยังไงครับกี่ครก
ถ้าปกติก็ได้ประมาณสองครกแต่ทุกวันนี้มะนาวมันแพงเราต้องตำได้ถึงแปด หกถึงแปดครก
ครับ
ถึงจะได้
ป้าซื้อมะนาวจากที่ไหน
ซื้อมะนาวมาจากตลาดโบลิ่ง
ครับราคาซื้อเท่าไหร่
ลูกนี้ก็หกบาทอะ
หกบาท
ค่ะหกบาท
เอ่อมีมีเคยซื้อถึงสิบบาทไหมครับ
สิบบาทมันมันมีราคาสิบบาทแต่ว่าคือมันแพงไปเราไม่สามารถที่จะซื้อมาทำได้
อืม
มันก็ใหญ่กว่านี้นิดเดียว
ถือว่ามันส่งผลกระทบต่อการขายของไหมคนลดไหม
โอ้ มันก็ส่งมากนะปกติเราก็เคยซื้อสองบาท หรือก็ไม่ก็บาทห้าสิบตอนนี้มันเป็นหกบาทมันก็กระทบกับเรามาก
แล้วใช้มะนาวนี่ใช้คู่กับอะไรครับ
เมื่อกับน้ำมะขามเปียกมะขามเปียกเราคั้นแล้วเราก็ไปต้มต้มเสร็จแล้วก็มา มาทำคู่กันแล้วเราก็บอกลูกค้าว่าเราขอ ลดมะนาวลงเพิ่มมะขามเปียกขึ้นเพราะมะนาวแพงเราสู้ไม่ไหวแต่จะให้เราใช้น้ำมะนาวเทียมคือเราเราไม่ใช้เราก็บอกลูกค้าไปตรงๆอย่างนี้ลูกค้าเขาก็เข้าใจ
ใช้น้ำมะขามเยอะกว่าเดิมเนี่ยมันทำให้รสชาติเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
ไม่เปลี่ยนนะฮะคือมันมันมันก็ไม่เปลี่ยนมันก็เหมือนเดิมแต่ทีนี้มันก็จะส่งกลิ่นเพราะมะขามมันก็ไม่หอมเหมือนมะนาวมันก็จะส่งกลิ่น กลิ่นน้ำมะขามมันนะมันก็ไม่หอมเหมือนน้ำมะนาว แต่ก็เราก็บอกก็ลูกค้าลูกค้าก็ก็เข้าใจไงว่าเออมะนาวแพง
ภวนนท์ผลอเนกถ่ายภาพโอภาสมงคลฉายสุกุลทีมข่าว CTV รายงาน